สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาดูรถ Mazda นะครับ ก็คันนี้ซ่อมเสร็จประมาณเกือบสามวันนะครับสี่วันนะสี่วันเต็มครับ นี่เรื่องแอร์นี่ครับ ปัญหาเยอะ นี่ เราเปลี่ยนแผงแอร์ให้แล้วครับ แผงแอร์นี่ใหม่หมด อาจจะมองไม่เห็นนะ อันนี้เป็นอินเตอร์นะครับ อินเตอร์มันบัง แผงแอร์นี่เปลี่ยนใหม่ครับ เราต้องเปลี่ยนแผงก็ต้องล้างระบบใหม่ครับ คอมแอร์นี่อยู่ด้านล่างเลย เห็นไหมครับ นี่อยู่ด้านล่างเลยเนี่ย เห็นไหมเปลี่ยนประมาณสองครั้งมั้ง ประมาณสองครั้งเต็มอะครั้งแรก เอ่อ ลูกค้าไปเปลี่ยนมา เอ่อ มันไหม้นะครับ หน้าคลัตช์มันไหม้ มันมีกลิ่นนะครับ เราก็เลยจับเปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่ พอเปลี่ยนครั้งที่สองปุ๊บ ก็ไหม้อีก หลังจากทดลองระบบเสร็จนะครับ ก็เปลี่ยนลูกใหม่เลยจบ เปลี่ยนลูกใหม่เลย ตู้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ก็ขออนุญาตเจ้าของรถคันนี้นะครับ เจ้าของรถคันนี้ที่ผมถ่ายไปนะครับ ก็เป็นรถ Mazda มั้ง บี ที ห้าสิบ บี ที หกสิบ Pro เอ้ย ห้าสิบ ก็บรรยากาศดีครับ อ้าว เปิดแคปทำไมเนี่ย เออ ไม่ดิ ต้องเปิดอย่าสง่างาม กระจกกระบอกอีก อืม หัวโนเลยครับผม เราต้องทนไว้ เปลี่ยนตู้ใหม่นะครับ ก็เวลาทำงานอยู่ขอห้ามถ่ายนะครับ ผมจะถ่ายตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีงานนะครับ ผมจะถ่ายตอนที่เสร็จแล้วนะครับ คือว่า เออ ผมคิดเองนะ ว่าการที่เราถ่ายคลิปตอนทำงานมันดูไม่ดีขนาดไหน เราต้องทำงานให้เสร็จนะครับ ทำงานให้เสร็จแล้วก็มาถ่ายอะไรเงี้ย คือตอนว่างงานเนี่ยได้เลยเนี่ยครับ ก็ขออนุญาตทุกคนนะครับ ขอ ผมจะขออนุญาตทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เห็น ผมจะบอกขออนุญาตทุกครั้งนะครับ ก็ผมบอกไปแล้วเมื่อต้นคลิปนี้ว่าขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ ถ้าเป็นถ่ายคนอื่นนะ ผมจะบอกว่าขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนู่นนี่นั่นนะครับ เนี่ยผมจะบอก ผมจะบอกทุกคลิปเลยนะ ถ้าในกรณีที่เราถ่ายอยู่รถเรา ถ่ายพวกเราอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เพราะว่าเราอยู่กับเรานะครับ อย่างเช่น ถ้าเราขอถ่ายรถเขาอะไรเงี้ย ก็ขออนุญาตนะครับ ขอได้เลยครับพี่ชายสุดหล่อนะครับ ก็ ถ้าเราไม่บอกขออนุญาตอะไรครับ บางคนเขาก็เอาผิดนะครับ ผมก็อ่านกฎหมายแล้วแหละผมรู้กฎหมายแล้วแหละ นะครับ ผมรู้กฎหมายดี เครื่องนี้น่าจะเป็น common rail มั้งไม่ใช่ปั๊มสาย เพราะมันเป็น common rail ก็ ทั้งล้างระบบ ล้างระบบเปลี่ยนแผงเปลี่ยนคอม เปลี่ยนทั้งสองลูกเลยอะ ลูกแรกก็ไหม้หน้าคลัตช์ไหม้เปลี่ยนหน้าคลัตช์ใหม่ก็ไหม้อีก ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเอ่อ หน้าคอมแอร์ใหม่เลยเปลี่ยนตัวใหม่ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์ ไม่มีปัญหาอะไรมากครับเสร็จสมบูรณ์ ก็สตาร์ทรถไม่ได้ครับไม่มีกุญแจ ก็ จะขอสตาร์ทก็ไม่ได้ครับก็ ผมก็เดาไปเลยว่าแอร์เย็นเท่านั้นแหละ แอร์เย็นไม่มี เย็นดีไม่มีทรยศ ก็เพื่อผมจะถ่ายตอนเสร็จแล้วให้เท่านั้นแหละ ก็ปัญหาเยอะก็จริงครับ เปลี่ยนทั้งหลายอย่างทั้งระบบแอร์ทั้งล้างระบบเปลี่ยนแผงเปลี่ยนตู้ ตู้นี่ก็ผมก็เปลี่ยนนะครับ พอเปลี่ยนตู้ปุ๊บเฮ้ยกำลังจะไปได้สวย พอลูกค้าเอาไปลองนะครับ หน้าคลัตช์ไหม เนี่ยกินกินตึ๊บเลยนะ พอเปลี่ยนคันที่สอง กำลังจะไปได้สวยครับหน้าคลัตช์ก็ไหม้ เปลี่ยนคอมแอร์ใหม่เลยจบ กำลังจะไปได้สวยครับก็เสร็จสมบูรณ์ ก็เหมือนว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาไปลองดูก็เย็นปกติ ก็คือว่าผมจะถ่ายตอนเสร็จแล้วนะครับผมไม่มีงาน นะครับผม คือ ช่องผมนะผมไม่มีคลิปจะลงนะ ไม่ไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนเลย แต่ว่าจะไปหาถ่ายคลิปนู่นถ่ายคลิปนี่ก็ คือผมจะ คือผมจะ ออกแบบใหม่ครับใน การถ่ายคลิปคือผมจะบอกขออนุญาตทุกครั้ง นะครับ พอจะ พอจะถ่ายฉากไหนผมก็บอก ขออนุญาตนะครับ เนี่ยแบบนี้เลย ผมเห็นผมเห็นบางคนนะก็บอกเอ้ยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาตนู่นนี่นั่นนะ ก็ บางคนก็ถ้าไม่ถ้าพยักหน้าหรือไม่พยักหน้าก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่ได้ยินคำว่าขออนุญาตเท่านั้น นะครับ โอเคครับผม รวมเบ็ดเสร็จก็ โอ้ยรถบอเต็กตึง <laughs> ตกใจง่ายนะครับผมเนี่ยแม้กระทั่งรถอะไรก็ตาม เห็นบางคนก็บอกว่าแอร์ไม่เย็นนะ ผมก็จะทำให้ เห็นบางคนก็ เห็นบางคนก็ไม่ยอมกันเยอะครับว่าทำไมรถแอร์ไม่เย็น ทำไมรถ ไม่เติมน้ำยาทำไมรถเติมไปแล้วไม่เย็น ก็ ผมจะบอกไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้ามันมีอะไรรั่วก็จริงเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ บางคนเอ้ยบางร้านก็เปลี่ยนแล้วไม่จบ เปลี่ยนแล้วเออ ไม่ เปลี่ยนแล้วไม่จบ เปลี่ยนผิดอะไรเงี้ย บางคนที่บางอะไรเนี่ยอะไรไม่รั่วก็เปลี่ยนให้ บางคนก็ไปทำซะเสียหายอะไรเงี้ยบางคนก็เอ้ยทำไมไม่เย็น ก็ คือร้านแอร์เนี่ยร้านมิจฉาชีพมีเยอะครับ เหมือนอย่างกับร้านร้านเครื่องยนต์ทั่วไปแหละ ร้านเครื่องยนต์ทั่วไปก็ เห็นผมเห็น เอ่อกันชนซิ่งอะ ที่ผมถ่ายไปเมื่อตอนที่แล้วอะที่ผมถ่ายในเฟซเท่านั้นแหละ คือผมอุ้ย โอ้สิบล้อเปิดแต่ คือผมจะบอกเท่านั้นแหละเออว่ามัน ว่า บางคนก็ไม่รู้นะว่าจะเอารถมาซ่อม ว่าอู่เนี้ยทำจริงหรือเปล่า หรือมิจฉาชีพนะครับ บางคนเนี่ย ซ่อมไม่เสร็จ หนึ่งปีไม่เสร็จ หกเดือนเจ็ดเดือนขึ้นไปไม่เสร็จ ก็รู้เลยนะครับว่า รถโดนถอดอะไรออก แต่ไม่ได้ประกอบอะไรคืน โดนเอ่อ โดนขโมยนะครับก็คือว่าเขาขโมยอะไรไปขายนะครับ คือ จากรถที่เจ้าของรถเอามาซ่อมเนี่ย สะอาดอยู่แต่ลูกน้องเอาไปขับซะเออไป เปื้อนหมด นั่นก็คือลูกน้องเอาไปขับชนอะไรเงี้ยผม คือ พี่น้องกลัวว่ากลัวจะขับชนอะไรเงี้ย นะครับ ก็ คือ จนอู่เนี่ย ดังไปทั่วเลยครับ คืออู่เนี่ยตั้งอยู่ที่ชลบุรีครับ อยู่แถวหนองข้างคอกแหละ ถิ่นเก่าที่ผมอยู่เลย แถวบริเวณเอ่อ เอ่อรางรถไฟมั้งอ่ะมัน เฮ้ยตรงไหนทำจริงตรงไหนมิจฉาชีพ ก็ผมจะบอกไว้เพียงเท่านี้แหละ นะครับก็ พี่น้องก็ คนดูเอา ว่าอันไหนทำจริงว่าอันไหน ทำไม่จริงนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ก็ปัญหาเยอะครับรถบัสด้า ก็ โอเคครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ bye bye see you again.